การอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO Academy วันนี้เราเทคนิคของการซอยเปิดหู อันดับแรกนะครับ เราการแบ่ง point แบ่งลายแบ่งแนวลักษณะของโซนให้มันมี เรียกว่าความบางหรือความ smooth ก่อน อันดับที่2นะครับ เราก็ใช้ปลายกรรไกร ค่อยๆดิวค่อยๆเจาะ ที่3นะครับเราก็ดึงตัวเชื่อมของด้านหลัง หรือหลังใบหูนะครับให้มันมีความกลมกลืนกัน จากโซนที่เราตัดไว้จากจร ท้ายทอยด้านหลัง นะครับเสร็จแล้วนะครับ เรามาแบ่งจุด แบ่ง point แบ่งลายแบ่งแนว แบ่งโซนลักษณะของซีกหนึ่ง เพื่อให้โซนและรูปแบบการทำงานออกมา ได้มีความกลมกลืนได้มีความสวยงาม ครับเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เราได้โซนของซีกแรก หรือนะครับเราก็แบ่งเราก็ยกในการไล่หรือการสะบัดคัดเพื่อให้ผมปัดไปด้านหลังนะครับ ลายและแนวกรอบของทรง จะได้มีความกลมกลืน จะได้มีความสวยแล้วก็มีความสวยงาม จากจุดหนึ่งคือด้านจร จากที่สองก็คือด้านข้าง จากที่สามก็คือลายและแนวลักษณะโซนบนเสร็จแล้วครับเรามีการดึงลักษณะโซนของซีกหน้า โดยการทิมโดยการเหล็ก โดยการสร้างกรอบนะครับโดยการวางลายวางแนวลักษณะของทรง โดยการดึงองศาโดยการตั้งฉาก นะครับกรอบทรงเพื่อให้มันมีความกลมกลืนกัน จากจุดหน้าจากกรอบหน้าจากลายแล้วก็จากแนว จากโซนแล้วก็ปีกด้านข้าง ครับเพื่อมันมีความ smooth แล้วก็มีความกลมกลืนในลักษณะของรูปแบบในการตัด หรือการไล่ส่งออกมาครับ หลังจากที่เรามีการวางกรอบวางลายวางแนวกรอบของทรงเสร็จแล้ว เราก็มาเก็บซี่ของด้านหลัง ด้านหลังเราจะเก็บยังไงนะครับ ให้ทรงออกมาได้ทุยได้สวย เราก็จะมาเก็บลักษณะของตัวคอเคลียร์ โดยการเก็บฐานเก็บกรอบเก็บลายเก็บแนว เก็บโซนลักษณะกรอบของทรง เพื่อมันมีความ smooth มีความกลมกลืนกัน point แรกลายแรกแนวแรก โซนแรกหรือ step แรกนะครับ เราดึงยกองศา วางกรอบวางลายวางแนวครับ เสร็จแล้วนะครับเช่นเดิมนะครับการสร้างความทุย ก็คือการดึงโซนของปีกข้าง แล้วก็สร้างลักษณะของการไล่มาเข้าหากึ่งกลาง โดยการเน้นโดยการสร้างโดยการเก็บปลายลักษณะเป็นกึ่ง arrow ให้ปลายและลายของเส้นผมออกมาได้มีความกลมกลืน ครับสุดท้ายเราก็มาเก็บตีนผม หรือมาเก็บท้ายทอยนะครับให้มันมีความ smooth หรือก็มีความกลมกลืนกัน ครับเห็นไหมครับปลายผมลายและแนวออกมาได้มีความ smooth ได้มีความกลมกลืนออกมาได้สวยงามครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับอันนี้เป็นการทำงาน อันนี้เป็นสไตล์แล้วนะครับ KTO Academy 086-796-4858 ครับครับเสร็จแล้วนะครับนะเรามาเช็คลักษณะของโซนของซีกบน หรือเก็บปลายของด้านบนเราต้องการให้ปลายผม ลายและแนวของโคนผมเขาให้มีความกลมกลืนออกมาได้สวย ได้ตามรูปแบบที่เรากำหนด สุดท้ายนะครับ เราก็มาดูด้านซีกซ้าย การดูซีกซ้ายในที่นี้ความหมายก็คือการดึง การตั้งฉากนะครับ การวางองศา การวางลาย การวางแนว การวางกรอบนะครับ การวางมุม เพื่อให้ทรงและรูปแบบนะครับออกมาได้มีความกลมกลืน แล้วก็มีความลักษณะของทรงออกมาได้ตามที่เรานะครับต้องการนะครับ ก็คือความทุย ทุยให้แนบนะครับ ปลายผมให้นะครับให้ผิวให้สลวยนะครับ ก็ความทุยออกมาให้ทุยโดยเป็นเจิด ครับการทุยลักษณะนี้ก็คือการต้องดึงต้องยกแล้วก็ต้องตั้งฉาก ครับเพื่อให้ปลายและลายและแนวของทรงออกมาได้มีความกลมกลืนกันครับ ครับพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูนะครับ การเก็บของด้านหลัง หรือการเก็บของด้านข้าง หรือนะครับหรือการสร้างของเนื้อของความทุย นะครับเรามาสร้าง เรามาวางองศานะครับ เรามาสร้างฉาก มาสร้างความทุยให้ลักษณะของทรง ออกมาได้มีความสมดุลแล้วก็มีความทุยออกมา ตามที่เรากำหนดหรือตามที่เราวางกฎเกณฑ์ ครับเห็นไหมครับตีนผมท้ายทอย ปลายและลายของเขาออกมาได้มีความ smooth สวยงามมากๆเลยนะครับนะ สุดท้ายนะครับ เรามาเก็บ โดยการวางตัวลักษณะของ crown area คล้ายๆเป็นรูปมงกุฎเป็นรูป heart รูปหัวใจนะครับ เพื่อให้ทรงนะครับมีเนื้อผมในความทุยออกมา นี้เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานในเวอร์ชั่น ของเรานะครับอาจารย์ออสสอนตัดผม by KT Academy นะครับที่เราเทคนิค ที่เราการทำงานนะครับที่เราเวอร์ชั่น ให้เพื่อนให้น้องให้ช่างเสริมสวย ได้มีโอกาสศึกษาและได้มีการพัฒนากันครับ เสร็จแล้วเรามาดูจอซีกนี้นะครับนะ เราจะจัดลักษณะอย่างไร เราหวีปาดด้านหน้ามาก่อนนะครับนะ ให้ลายให้แนวลักษณะกรอบของทรง ใช้ปลายกรรไกรตัดและตีโค้งมา ครับเสร็จแล้ว เรามาเก็บตัวหลังหูหรือตัวคอเกียร์ เป็นการเชื่อมต่อ ครับเป็นการไล่ทรง หรือเอาฐานล่างเอากรอบล่างนะครับ ให้มาสร้างความกลมกลืนกัน สุดท้ายนะครับ เช่นเดียวกันนะครับนะกรอบและลายและแนว ของทรงที่เราไว้นะครับ หรือตัวขอบของด้านหน้า โดยการดึงโดยการเฉลียงโดยการไล่กรอบของทรง ให้มีความ smooth กลมกลืน และอย่าลืมนะครับ เรามาไล่และกึ่งของสะบัดครับ หรือการไล่ปัดลักษณะไปด้านหลัง เพื่อให้ผมเข้าศีรษะเขาออกมาได้ทุย ครับก็เป็นอันว่าเทคนิคของการซอย เทคนิคของการไล่ผม หรือเทคนิคของการเก็บทรง ที่เราดีไซน์หรือที่เราออกแบบ สไตล์เราก็ตัดผม ที่ผมก็ได้ เดี๋ยวเราเทคนิคการ dry ตอบเซตการจัดทรง การวางรูปแบบและดีไซน์ นะครับ เรามาดูกันนะครับ
ปิดพัดลมเลย ปิดพัดลม
ครับท้ายนะครับเราก็มาดูทรงกัน นะครับว่าทรงที่เราซอยนะครับนะ ออกมาได้สวยเก๋เท่ ตามที่เรากำหนดไว้นะครับนะ ครับก็เห็นกันนะครับรูปแบบของการทำงาน ก็เห็นแล้วนะครับรูปแบบของการดีไซน์ ก็เห็นกันนะครับรูปแบบของการตัด เห็นนะครับรูปแบบของการซอยนะครับในลักษณะของการเปิดหู ครับวันนี้เราเทคนิค ออกการทำงานนะครับเอาเวอร์ชั่นของอาจารย์ออส สอนตัดผม KTO Academy ที่เราเผยแพร่ที่เราแชร์นะครับมาบอกกล่าว มาเล่าสู่กันฟังนะครับในสไตล์ อาจารย์ออสสอนตัดผม KTO Academy วันนี้ผมและจะกล่าวคำว่า ดีพบกันเจอกันในช็อตหน้าครับ มันเปิดเบอร์เบาๆก่อน ตีนผมนะครับใช้ทอย จากรากผม จากโซนนะครับ จากซีกซ้าย ซีกขวานะครับแล้วก็ด้านหน้า ด้านหลังนะครับด้านข้าง ด้านจรแล้วก็ส่วนปีกหน้าครับจะเห็นนะครับทรงออกมาได้ มีความสวยงามมากครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานจะกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วเราพบกันเจอกัน พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน